สวัสดีครับวันนี้ศาลอาญามีคำพิพากษาคดีศรีสุวรรณนะครับกรณีไปแจ้งความดำเนินคดีกับทักษิณอดีตนายกนะครับโดยไปกล่าวหาว่าครอบงำเพื่อไทย นะครับโดยศาล อาญาวินิจฉัยไว้น่าสนใจมากว่ากรณีดังกล่าว ไม่ถือว่าเป็นการแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งผู้อื่นนะครับเนื่องจากว่าคุณศรีสุวรรณนั้นเป็นนักร้องเกี่ยวกับเรื่อง ชาติและแผ่นดินนะครับแล้วก็มีการร้องเรียนนักการเมืองเป็นจำนวนมากเป็นการเป็นการตรวจสอบการทำงานของบุคคลสาธารณะ และก็คำพิพากษาเนี่ยนะครับสรุปโดยย่อคือการร้องเรียนของคุณศรีสุวรรณเป็นการร้องเรียนไปตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏ นะตามสื่อสารมวลชนและพฤติกรรมต่างๆของนายทักษิณก็ทำให้บุคคลทั่วไปว่า น่าจะเข้าข่ายครอบงำพรรคการเมืองนะครับโดยที่นายศรีสุวรรณนั้น ยังไม่ได้มีการตัดสินว่าใครผิดใครถูกนะครับดังนั้นการแสดงความคิดเห็นต่างๆของนายศรีสุวรรณเนี่ยเพื่อมุ่งหมายให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามีการครอบงำพรรคการเมืองหรือไม่ เป็นไปตามสิทธิของประชาชนตามรัฐธรรมนูญในการยื่นหนังสือร้องเรียนนะครับดังนั้นคดีนี้ก็ยกฟ้องนะครับคดีนี้อัยการเป็นโจทก์ ก็ดีใจกับคุณศรีสุวรรณด้วย ก็อย่างที่ผมเคยกราบเรียนนะครับการร้องเรียนนักการเมืองเนี่ยตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏ โดยเรามีความเข้าใจว่าพฤติการแบบนี้เป็นการครอบงครอบงำพรรคการเมืองเนี่ย สามารถทำได้ นะครับถือว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตและก็ถือว่า นะครับและก็ถือว่านะครับเป็นการแจ้งความไปตามข้อเท็จจริงก็ไม่มีความผิดฐานแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งผู้อื่น ก็ยกฟ้องนะครับช่วงนี้คุณทักษิณก็เริ่มมีการให้ทนายความไปแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจไซเบอร์อีกหนึ่งคดีนะฮะแต่ถ้าความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยการวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์คุณทักษิณเนี่ยสามารถทำได้เต็มที่แต่อย่าไปปั้นแต่งเรื่องขึ้นมานะครับแต่ถ้ามันมีพฤติการหรือทำให้เราเข้าใจว่าเป็นการครอบงำพรรคการเมืองเนี่ยวิจารณ์ได้เต็มที่คดีนี้ศาลอาญาวางหลักไว้ อย่างถูกต้องแล้วครับนะครับก็ใครเห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยกันแสดงความคิดเห็นและช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยครับจุกรูจุกรู